สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิว เอา เอ่อไอ้นี้ปอมปอมปุริอะที่เป็นไข่ซาริโอนะ ขอปิดก่อนที่เอาออกมาแล้วก็คือเก็บไปแล้วด้วยนะ ก็จะมาดูชิ้นแรกกันนะก็จะเป็น <coughs> นี่ จะเป็นไข่นะ ลูกนั้นก็คือซ้ำนะ ซ้ำตัว นี้ ปอมปอมปุริค่ะอุ้ย เสียใจมากเลย ก็ดูลูกต่อไปนะ วันนี้ซื้อมาสามลูกค่ะเพราะว่ามันถูก จากสามสิบเก้าบาทเหลือสิบเอ็ดบาทนะคะ ลูกนะคะ ไอ้ตัวนี้ คือตัวอะไรอ่ะ คือเขาชื่อว่าอะไรนะเราไม่ค่อยถนัดเรื่อง ซาริโอเท่าไหร่ ไม่ถนัดทุกเรื่องเลย เรื่องอาหารก็ไม่ถนัดเรื่อง เอ่อพวกเครื่องช่างก็ไม่หาอืม นี่คือลูกสุดท้ายแล้วนะ ตัวนี้คือน่ารักมาก สีชมพูทั้งตัวเลย My Melody นั่นแหละ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวแอปไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไว้ได้ไว้คลิปใหม่ๆบ๊ายบาย